เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้อยู่ผม Nack ker วันนี้จะมาแกล้งแฟนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาแกล้งยังไง ผมจะมาผมจะมาบอกแฟนผมว่าผมมีกิกนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นครับมาดูกันครับ ตัวเอง เราจะไปค่อยนะครับ ลองไปเรื่อยๆครับ อืม เอ่อนั้นเราจะถามเลยนะครับ ผมจะมาบอกเลยว่ามันจะเชื่อหรือไม่ครับ เงียบ เงียบครับ ดูครับ ชักเออครับดูดูดูปฏิกิริยานะครับ <laughs> เขาเชื่อครับ เราเล่นตามน้ำครับ มีไม่ได้เหรอ เล่นตามน้ำไปก่อนนะครับ ห่วงปะ ไม่มี ห่วงปะ ชักเริ่มโมโหแล้ว ห่วงเขาปะ <laughs> มากปะ เงียบ มันดูหนังอยู่ครับ มันเลยเงียบ เดี๋ยวก็จะมีคลิปที่ว่าผมเดินกับแฟนนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะ ผมจะพาแฟนไปเดินตลาดนัดนะครับ รัก เอา รักเขามากปะ เอา ก็เผา เมื่อกี้พ่อผมโทรมานะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์กันด้วยนะครับ